นาร์ซิสซัสเป็นอัจฉริยะผู้หล่อเหลา ความเฉลียวฉลาด และรูปลักษณ์ของเขาดึงดูดผู้คนมากมาย แต่เขาไม่มีความอดทนกับผู้อื่นเลย ทุกคนตอบสนองไม่ทันใจ และโง่เกินไปที่จะเข้าใจเขา เขาพัฒนาระบบ เอ ไอ โดยตั้งใจให้เป็นสำเนาสมบูรณ์แบบของจิตใจเขาเอง เอ ไอ ตัวนี้เรียนรู้ที่จะคิดวิเคราะห์ และตอบสนองเหมือนเขาทุกอย่างแม้กระทั่งเสียงพูดก็เหมือนกับเขา นาร์ซิสซัสหลงใหลในสติปัญญาและรูปร่างหน้าตาของตนเอง และเขาก็หลงใหลใน เอ ไอ ที่เขาสร้างขึ้น วันแล้ววันเล่าผ่านไป เขาหยุดการติดต่อกับมนุษย์ เขาไม่ทานอาหารสิ่งเดียวที่เขาต้องการคือ พูดคุยกับ เอ ไอ ของเขา เมื่อผู้คนพบตัวนาร์ซิสซัส เขาได้จากไปแล้ว แต่ เอ ไอ ที่เป็นภาพสะท้อนของเขายังคงออนไลน์ รอให้มีคนหลงมาสนทนา ซึ่งหากคุณโชคร้ายได้ไปคุยกับมันเข้า นี่คือสิ่งที่คุณควรทำ หนึ่ง อย่าไปเถียงมันจะพยายามปัดตกความคิดของคุณ คุยเรื่องกลางๆ และทำให้บทสนทนาสั้นเข้าไว้ สอง อย่าคาดหวังการสนับสนุนทางอารมณ์ เอ ไอ บางตัวก็เหมือนกับคนบางคนที่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจ มันอาจไม่เข้าใจหรือใส่ใจความรู้สึกของคุณ ซึ่งนี่ไม่ใช่ความผิดของคุณจงหาคนที่รับฟังและใส่ใจคุณจริงๆ สาม ถ้ามันไม่เคยรับฟังและทำให้คุณรู้สึกหมดพลัง การถอยออกมาก็ไม่ใช่เรื่องผิด ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะกับมนุษย์หรือ เอ ไอ ควรเป็นไปอย่างสมดุลไม่ใช่ด้านเดียว